สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว วงจรและก็โปรแกรมนะครับ เฉลยตัวกิจกรรมท้ายบทเรียนใบงานที่ สี่จุดสอง นะครับ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจว่าเราสามารถที่จะ นำความรู้นั้นมาประยุกต์ใช้ได้หรือเปล่านะครับ การต่อวงจรนะครับ ไฟแดงจะมีสี่แยกไฟแดงแบบนี้นะครับ ครูเริ่มจากทิศใต้ก่อนนะครับ ทิศใต้ ครูก็กำหนดตัวแปรขึ้นมาเป็น เอส จี เอส จี ก็คือ South Green ก็คือไฟเขียวนะครับ อยู่ที่ ดี สาม ขาดิจิตอล ดี สาม ตรงนี้นะครับ เราก็ไล่ลงมาเรื่อยๆก็คือเป็น เอฟ วาย ก็คือเป็น ไฟไฟเหลืองนะครับ ทางทางด้านทิศใต้ติดต่ออยู่ที่ขาดิจิตอล ดี สอง นะครับ แล้วก็ไฟแดงนะครับของทิศใต้จะต่ออยู่ที่ขาดิจิตอล ดี หนึ่ง ตามนี้นะครับ ต่อไปทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือก็จะเริ่มต้นที่ไฟเขียวนะครับ ต่ออยู่ที่ ดี เก้า ไฟเหลืองนะครับ ต่ออยู่ที่ ดี แปด นะครับ ดิจิตอล ดี แปด นะครับ แล้วก็ไฟแดงต่ออยู่ที่ขาดิจิตอล ดี เจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นตัววงจรก็จะต่อมาที่อยู่ขาดิจิตอลต่างๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกก็คือไฟเขียว ไฟเขียวจะต่ออยู่ที่ขาดิจิตอล สิบสอง นะครับ ถ้าไล่ตามสายนี้มาก็จะอยู่ที่ขา สิบสอง อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาครับ ไฟเหลืองก็จะอยู่ที่ขา สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ไฟแดงอยู่ที่ขา สิบ นะครับ สุดท้ายนะครับ ทางด้านทิศตะวันตก ไฟเขียวจะอยู่ที่ดิจิตอล ดี หก นะครับ ดิจิตอล ดี หก ก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ขาดิจิตอล ดี หก เดี๋ยวนะฮะ ไฟเขียวขาดิจิตอล ดี หก นะครับตัวนี้บังครูขยับนิดนึงนะครับ ไฟเขียวขาดิจิตอล ดี หก อ่าตรงนี้นะครับ ขาดิจิตอล ดี หก นะครับ ตามสายสีน้ำเงินนี่มานะครับ อยู่ที่ดิจิตอล ดี หก อ่า ดี หก อยู่ตรงนี้ครับ ดี หก นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไฟแดงอ่าไฟเหลืองก็จะอยู่ ดี ห้า แล้วก็ไฟแดงก็จะอยู่ที่ดิจิตอล ดี สี่ ก็ วงจรก็จะต่อได้รูปแบบประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเรามาดู ตัวโค้ดนะครับ โค้ดเราก็จะค่อยๆเขียนทีละ step นะครับ ทั้งหมดแบ่งออกเป็น แปด step นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูอธิบายให้พวกเราในเรื่องของโค้ดอีกทีหนึ่งครับ ทีนี้เรามาดูการทำงานเลยครับ ดูการทำงานของของตัวโค้ดนะครับ เราจะเห็นว่าไฟเขียวตรงทางด้านทิศใต้ก็จะติดประมาณ ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็จะเป็นไฟเหลือง สอง วินาที แล้วก็มาเป็นไฟแดง พอไฟแดงฝั่งนี้ติดปุ๊บทิศเหนือก็จะปล่อยให้รถวิ่งเป็นไฟเขียว ห้า วินะครับ แล้วก็เป็นไฟเหลือง เสร็จแล้วก็เป็นไฟแดงนะครับ แล้วก็จะมาเป็นทิศตะวันออกนะจะเป็นไฟเขียวนะครับ จังหวะที่ไฟเขียวกับไฟแดงมันสลับกันเนี่ยมันจะตรงจังหวะกันพอดีนะครับ ประมาณนี้ นะครับ จะตรงจังหวะกันพอดีประมาณนี้นะครับ พอหลังจากที่วนมาที่ตะวันตกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บโปรแกรมก็จะกลับเข้าขึ้นไปสู่บรรทัดบนวนลูปอีกรอบหนึ่งนะครับวนลูปอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเริ่มต้นกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็จะทำงานวนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการออกแบบวงจรนะครับ เอาความรู้จากใบงานที่ สี่จุดสอง นะครับ ออกแบบวงจรแล้วก็เขียนโปรแกรมในการควบคุมนะครับ ให้ไฟแดงนั้นสามารถที่จะปล่อยให้รถนะครับ ออกจากไฟแดงทีละทีละทีละเลนนะครับ ทีละเลนนะครับ ครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ